สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสอง โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยของครอบครัวของฉัน ซึ่งเด็กๆได้รู้จักไปแล้วนะคะ ว่าครอบครัวของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยสมาชิกใครบ้างนะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะได้เรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวค่ะ การที่เด็กๆนะคะ จะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องทำตัวอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองนะคะ มาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำคล้องจองบ้านฉันน่าอยู่ให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ และเด็กๆค่อยอ่านตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง บ้านฉันน่าอยู่ บ้านฉันน่าอยู่ มีปู่มีย่า พี่น้องนาอา มาอยู่รวมกัน พวกเราสุขสันต์ทุกวันฮาเฮ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง บ้านฉันน่าอยู่ บ้านฉันน่าอยู่ มีปู่มีย่า พี่น้องนาอา มาอยู่รวมกัน พวกเราสุขสันต์ ทุกวันฮาเฮ เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองไปอ่านเองที่บ้านด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะคำคล้องจอง บ้านฉันน่าอยู่ บ้านฉันน่าอยู่ มีปู่มีย่า พี่น้องนาอา มาอยู่รวมกัน พวกเราสุขสันต์ทุกวันฮาเฮ เก่งมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนั้น เด็กๆทำอะไรได้บ้างนะคะ เช่นเลย ยกตัวอย่างนะคะ ตื่นนอนตอนเช้าค่ะ เด็กๆตื่นนอนมาตอนเช้านะคะ เด็กๆจะต้องเก็บที่นอนเองนะคะ พับผ้าเก็บหมอนให้เรียบร้อยนะคะ และตัวอย่างที่สองค่ะ ไปโรงเรียน เวลาที่เด็กไปโรงเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ส่งเราถึงโรงเรียนแล้ว เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครูนะคะ ให้สมกับที่พ่อแม่นะคะทำงานเหนื่อยหาเงินมาให้เราไปโรงเรียนนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เด็กๆนะคะ สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานที่บ้านได้นะคะ แบบที่เราสามารถช่วยได้ เช่น กวาดบ้าน เช็ดบ้านนะคะ แบบง่ายๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ หรือจะเป็นช่วยล้างจานนะคะ เด็กๆคนไหนเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานบ้างคะ บอกคุณครูหน่อยสิ อ่า หรือจะเป็นเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ซักผ้าเสร็จแล้ว เด็กๆก็อาจจะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตากผ้าก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นงานบ้านง่ายๆ ที่เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ที่บ้าน แต่เด็กๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตัวอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นการที่เด็กๆนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะเรื่องนี้ง่ายมากเลยการที่เราช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะตั้งใจเรียนหนังสือแล้วนะคะเด็กๆทำได้อีกหนึ่งอย่างแบบง่ายๆเลยก็คือการเป็นคนดีของครอบครัวนะคะเป็นเด็กที่น่ารักนะคะมีน้ำใจเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะแค่นี้เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่ดีของครอบครัวแล้วทุกคนในบ้านก็จะรักเรานะคะไม่เล่นซุกซนนะคะไม่ดื้อนะคะให้รักกันในครอบครัวนะคะแค่นี้เรื่องง่ายๆนะคะที่เด็กสามารถปฏิบัติตนได้เด็กๆก็จะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูยุ้ยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันเดี๋ยวคอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ